สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มาพบพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ ช่องอิสระ channel ทาง YouTube คลิปนี้ก็มาฟังบอสโจนะครับเพิ่นไลฟ์สดช่วงเมื่อคืนนี้นะครับเดึกๆเพิ่นกะมาเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าการที่เพิ่นนั่นไปออกรายการทีวีกับลูกสาว ค่าโตนั่นกะบ่ปานใดดอกเพิ่นว่าก็ถือว่าเป็นการโปรโมทวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนำแต่ว่าการรีวิวสินค้าไลฟ์สดรายได้ดีสุดยอด และสินค้าชิ้นต่อไปที่สิรีวิวบอสโจเพิ่นก็ว่าสีเบเยอร์นะครับ และอีกบ่ดนนะครับบอสโจเพิ่นว่าบ่แน่อาจสิได้เห็นพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นป้ายโฆษณาตามสี่แยกต่างๆ หรือข้างทางด่วนก็ต้องรอเวลาและจังหวะที่ลงโตต่อไปนะครับพี่น้อง
การกินไปรายการก็ไม่ได้หลายหรอกครับไปรายการอันนี้พูดให้ฟังแบบตรงๆอ่ะหลายคนจะว่าโอ้ไปรายการแล้วได้ตังค์เยอะไม่ได้ตังค์เยอะนะครับแต่ว่าทุกคนเพื่อไปคือ
การโปรโมท
เป็นการต่อยอดเป็นการโปรโมทต่อยอดนะครับตั้งรายการมันไม่ได้หลายหรอกครับแต่ว่าไปรีวิวสินค้าโอเคครับ
การโปรโมท ครับ โอ้ย มาโกยเอามาโกยเอาอาย
ครับ ผมยิงเลย แสนเลยนะครับมันธรรมดาครับนี่อยากจะพูดให้ฟังซื้อดอกอย่าบอกข้าวดีฟังซื้อดอก
ครับว่าตัวตอนนี้ครับบ่แม่นเรายิ้มเลยคนว่าเราบ่ได้ย่อเย้ยอย่างนี้ครับเพราะว่าบวก
อันไม่ได้ยิ้มบูท็อกมันเห็นงานลังเจออินนึงโจยิ้มมึงสิ
เดี๋ยวจะมายิ้มย่อเย้ยไป
ใส่ยิ้มตรงๆก็จะไปขึ้นแง่ๆด้วยนะ
เออ
แล้วลังเจอเป็นนา
โบท็อกกำลังทำงาน
เป็นนาเจอเจอ
เดี๋ยวมันก็คล้ายดอกจ้ะ
แมน งานละครต้องมาแล้วแต่บอกไว้ก่อนว่าคือละครติดต่อมาตั้งแต่ปีไก่แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีคิวที่จะให้พอมือขึ้นเขารับไว้ก่อนแล้วพวก พวกงานต่างๆไปลาไป
ไป
พอโอนให้แม่แล้วเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวส่งสลิปให้ที่โอนเมื่อกี้มาหันคนน่ะออล่า
ได้ร้อยยี่สิบล้าน
เออ
แล้วก็งานแต่ละงานเราเราต้องสแกนนะครับคือสแกน
ไปไปส่ง
คือคือคือลูกมันก็ก็มีหยังกับกับมาถามพ่อนั่นแหละเกี่ยวกับแล้วตอนนี้มีงานรีวิวก็คือสีเบเยอร์อีกนะครับ
จะดูบ้างไป
สีทาบ้านแล้วก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์ที่โทรหากันเมื่อวานนี้ นะครับ เป็น เดี๋ยวสิมีข่าวดีสิมาแจ้งอีกครับเดี๋ยวมีไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะมีรูปอุ๋งอิงรูปพ่อโจขึ้นอยู่ข้างทางด่วนขึ้นอยู่หมองโคราชขึ้นอยู่หมองในกรุงเทพเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ มันมันไม่แน่นะครับนี่ นะครับฉะนั้นคือบอกแล้วว่า ไม่ธรรมดา นะครับสุดยอดแบรนด์ ไปเมื่อวานครับบ่เป็นธรรมดาเด้ครับ เมื่อวานชั่วโมงหนึ่งแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดอีกชั่วโมง
แบงแบง
พ่อโจครับ
ตรงนี้เป็นแสนนะครับ
พ่อโจครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้
ฉะนั้นคือ คือ บอกกับลูกตลอดว่าเราทำอย่างไรคือทำให้ตัวเองมีคุณค่าทำอย่างไรให้ตัวเองมีราคา นะครับงานที่พ่อโจเลือกงานที่พ่อโจแต่ละอย่างก็คือมัน เราเลือกชิ้นงานที่ที่ภูมิฐานแล้วก็มีระดับแล้วก็มีเกรดมีราคานะครับ แต่ว่าพูดถึงส่วนมากก็คือคือไปได้หมดอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอื้อนไปอะไรยังไงคืออย่างนั้นแต่ว่าจังหวะที่นะครับ บอกสู้พี่น้องฟังอันนี้อดบ่ได้เด้ บอกสู้พี่น้องฟังแล้ว
บ่เอาแต่พนันออนไลน์
บ่บ่เอาครับแต่ว่าติดลิงก์ออนไลน์เว็บการพนันอะไรต่างๆไม่เอานะครับ ต้องไปกับลูกอยู่แล้วถามตรงตัวว่าถามเมื่อวานไปอีกแต่บ่ได้นั่งคือทุกอย่างแหละพูดตรงว่านางยังไม่แข็ง นะครับลูกบ่ทันได้แข็งครับพอต้องไปเป็นบารมีแล้วก็ต้องไปชี้ช่องเออลูกเอออย่างนั้นเหมือนมันต้องมีตัวปูตัวชงไหมครับ อ่าเหมือนตัวปูตัวชงออกจากรายการเมื่อวานใครสนก็ว่าโอ้ แบบ
มันไปลูกกับยีเกอร์เขิน
คือ แมน
โอ้ยเบาหูว่องเลย
สองรางวัลการันตี
ฮะ แป้ง
สาธุสาธุ คืออยากให้โอ้ยเนาะ อยากให้ลูกเขามีร้อยล้านพุ่นละสันพอหัดพันล้านก็ได้มีพันล้านไปนำกันพุ่นละ เออให้รวยไปนำกันพุ่นละ เออแต่ว่า เชื่อว่าซุมื้อนี่เฮ็ดงานนะครับ หลายคนบอกว่าหนุ่มโจดิ้นรนหลายโจหลายคนบอกว่า ผมคิดว่ามันเป็นอย่างที่ท้าทายสำหรับชีวิตไหมครับ บางครั้งการทำงานทุกวันนี้มันเลยขำเลยจุดเข้ามาไม่ใช่ว่าเรารวยนะ แต่มันเลยจุดเข้ามา การวอนมันนี่ไหม มันรวยเข้ามาคือคือต้องหาอะไรไปมากมายตอนนี้เราเข้าใจในจุดนี้แล้วแต่ว่าคือความหมายมันเป็นอะไรสิ่งที่เราถ้างั้นเขามีเงินพันล้านหมื่นล้านเขาก็บ่หยุดสั่น อันนี้เข้าใจในจุดนี้ไงเราไม่ได้มีถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคือ มันมวลกับชีวิตมันเป็นคุณค่าของชีวิตมันเป็นมันสมองมันเป็นว่าเราขณะที่เรามีลมหายใจนี่มันเป็นมูลค่า มันเป็นคุณค่าของคำว่ามนุษย์ที่เขาเกิดมาศาสตร์หนึ่งในตอนนี้ที่ว่าเรามีกำลังเรามีพลังเรามีมันสมองที่จะทำในสิ่งนี้ทำไมหนุ่มโจมีรถแห่แล้วทำไมหนุ่มโจต้องไปทำเสด็จแม่ทำไมหนุ่มโจ สี่วงเลยครับเทียดอยู่นี่ ถามว่ามันเป็นบ่เฮ็ดผมก็อยู่ได้ของผมครับผมมีเงินที่จะบริหารชีวิตมีเงินที่จะบริหารครอบครัวหรือมีเงินมีเงินที่จะบริหารอยู่กับสาวน้อยแพงแต่ว่าเหมือนกันล่ะมันเป็นอย่างที่ท้าทายมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเป็นอย่างที่ท้าทายในชีวิตกูเสียได้บ่วะ เนี่ยมันเป็นการขยายที่ขยายเส้นทางอีกเส้นหนึ่งที่ว่า ธุรกิจมันเป็นเส้นทางที่แบบว่าเฮาเฮ็ดได้ไหม มันเป็นความท้าทายครับ จริง ทางงานนี้ว่าอันเขาเจ้ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเขาก็บ่หยุดสั่นรู้ว่าชาตินี้บางคน แม่นตายไปเงินเขาเจ้ากับบ่เบิดดอกครับแต่ว่าเขาเจ้าคือยังเฮ็ดอยู่อ๋อตอนนี้เราเข้าใจว่าเออ มันเป็นอะไรที่แบบ บ่แม่นบางคนที่ไปโพสต์ว่า ดิ้นรนไปหาอะไรไปก็ไม่ได้ตายไปก็ไปไม่ได้อันนั้นมันผมมองว่ามันเป็นคำพูดของคนที่ตายแล้วครับบางคนเห็นเขามีรถมีล่าออกมากับงูข้านวดรถงวดล่าที่แท้เจ้าของมันมีเงินออก ปกปิดเจ้าของแต่ว่าต้องไปเว้าให้คนอื่นว่า เดี๋ยวมันก็ส่งงวดรถก็ล่าเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้เว้าเพื่อนผู้นั้นผู้นี้ที่แท้เจ้าของบ่มีคือเขา